สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่อง ปลูกยังไงให้ต้นทุเรียนโตเร็วนะครับ ปลูกยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารู้กัน นี่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ของผมเป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ อันนี้ความสูงประมาณ 2 เมตรแล้วนะครับ นี่ปลูกได้ครบ 1 ปีพอดีนะครับ ครบ 1 ปีพอดีเลยนะครับ ต้นก็สูง 2 เมตรก็ถือว่าโตเร็วมากๆนะครับ กิ่งก็ออกข้างได้เยอะนะครับ ยอดก็มาใหม่ตลอด ปลูกยังไงให้ได้แบบนี้นะครับ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนอื่นที่เราจะปลูกทุเรียนนะครับ เราก็ต้องเลือกต้นพันธุ์ก่อนนะครับ ต้นพันธุ์ที่ดีนะครับ ให้ปลูกได้โตได้เร็วนะครับ คือต้นพันธุ์ที่เป็นกิ่งกระโดงนะครับ กิ่งกระโดงคือลักษณะแบบนี้นะครับ กิ่งของเขาจะออกข้างออกซ้ายออกขวานะครับ ออกซ้ายออกขวา ให้เลือกต้นพันธุ์ที่เป็นกิ่งกระโดงทั้งหมดนะครับ กิ่งข้างอย่าไปเอานะครับแปลงของผมผมไม่ซื้อเลยนะครับ ถ้าเป็นกิ่งข้าง อันนี้จะใช้กิ่งกระโดงทั้งหมด และต้นพันธุ์นะครับสำคัญเลยนะครับ ถ้าอยากให้โตเร็วๆนะครับ ต้นพันธุ์ต้นยิ่งใหญ่เท่าไหร่นะครับ ยิ่งปลูกง่ายและโตเร็วมากเท่านั้นนะครับ ต้น 100 200 300 400 500นะครับ ยิ่งต้น 500 จะโตเร็วกว่าต้น 100 อยู่ตลอดทั่วไปเลยนะครับ ต้นพันธุ์ยิ่งโต ทุเรียนยิ่งโตเร็วนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าซื้อต้นใหญ่มาปลูก จะโตเร็วกว่าต้นเล็ก เยอะนะครับ เยอะกว่าหลายเท่านะครับ ผมได้ลองมาซื้อมาปลูกลองดูหมดแล้วนะครับ การปลูกนะครับ การปลูกให้โตเร็วที่สุดนะครับ เราก็ต้องตัดรากขดให้หมดนะครับ ตัดรากขดให้หมด ของผมนี้ไม่ต้องทำโคกทำอะไรนะครับ ถ้าที่มันลาดเอียงนะครับ ของผมที่จะเป็นคล้ายๆกับไหล่ภูเขานะครับ พื้นที่จะลาดเอียง ก็ไม่ต้องยกโคกนะครับ ขุดหลุมก็ไม่ต้องขุดให้ลึกนะครับ ไม่ต้องขุดให้ลึก เอาพอเสมอกับดินเดิมของเขานะครับ แต่ถ้าพื้นที่ของใครเป็นที่ราบ ก็แนะนำให้ ทำเป็นโคกได้นะครับหรือเราจะใช้รถจานหรือรถไถนาที่ภาคใต้เขาเรียกรถจานนะครับทำให้มันเป็น เนินดินแบบหลังเต่านะครับ ให้อย่าให้น้ำมันขังที่โคน ถ้าใครจะยกโคกถ้ามีทุนเยอะๆ ก็ให้ยกโคกเส้นผ่าศูนย์กลาง4 เมตรเลยนะครับ ต้องให้โคกใหญ่ๆนะครับเวลารากฝอยเขากระจาย ได้กระจายไปได้ทั่วนะครับถ้าทำโคก แบบไม่ใหญ่นะครับอย่าไปทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรากมันจะจำกัดอยู่พื้นที่ตรงนั้นมันจะโตช้า ถ้าทำโคก ให้ทำโคก ให้กว้างไปเลยนะครับ4 เมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อย การดูแลหลังปลูกนะครับ เริ่มปลูก1 เดือน เราค่อย จะใส่ปุ๋ยนะครับ ปลูกไป1 เดือน เริ่มใส่ปุ๋ยกับฉีดยา ฆ่าแมลงนะครับ1 เดือนปั๊บเราก็ฉีดยาฆ่าแมลงได้เลยนะครับ ยาฆ่าแมลงก็ฉีดอาทิตย์ละครั้งนะครับสำหรับของผมแต่ถ้าดูแล้วไม่มีแมลงเราก็อาจจะหลีดไป2 อาทิตย์ครั้งก็ได้นะครับ การใส่ปุ๋ย ปลูกได้1 เดือนเริ่มใส่ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดไปก่อนนะครับ ของผมใช้กามือถือไม้นะครับผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ใส่15 วันครั้งนะครับ15 วันครั้งใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ปลูกใหม่ๆก็สักครึ่งกำมือนะครับพอเข้าเดือนที่3ที่4ก็เริ่มให้สัก1กำมือเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับหว่านบริเวณทรงพุ่มนะครับใบอยู่ตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นนะครับ เหมือนกับ ใบมาถึงตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนใส่ตามใบของมันมาเลยนะครับ ใส่ตามบริเวณทรงพุ่มผมก็ทำคลิปให้ดู ในช่องของผมอยู่แล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไป6 เดือนนะครับแล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้โดนแมลงนะครับถ้าไม่โดนแมลง มันก็จะโตเร็วเลยนะครับของผมนี้ ไม่ค่อยโดนนะครับแมลงโดนมั่งเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ฉีด พ่นยาไว้เรื่อยๆนะครับเหมือนต้นนี้ก็เริ่มจะมีเพี้ยหอยมาบุกอยู่นะครับช่วงนี้ช่วงหน้าเพี้ยหอย ก็กำลังฉีดยาอยู่นะครับ นี่นะ เพี้ยหอยเริ่มบุก แมลงมีทุกสวนนะครับเราต้องควบคุมแมลงให้ได้นะครับถ้าควบคุมแมลงได้ก็ ต้นจะโตเร็วนะครับต้นจะไม่ช้า พอเข้าเดือนที่6ก็ให้ใส่ปุ๋ยสูตร 2388 ของยาร่านะครับผมใช้ยาร่า 2388 หรือแถวไหนไม่มีปุ๋ยยาร่า 2388 ขายก็ให้ใส่ 2577 ได้นะครับ เน้นให้ใส่ตัวหน้าให้เยอะไว้นะครับตัวกลางตัวหลังก็ ใส่ไม่ต้องให้สูตรเยอะนะครับ2577หรือ2388ได้นะ ใส่แบบนี้ไปจนถึงทุเรียนเป็นลูกเลยนะครับ พอเป็นลูกแล้วก็เราก็ค่อยว่ากันอีกสูตรนะครับแต่นี้เราจะคุยว่าทำยังไงให้ต้นโตเร็วนะครับ การดูแลแมลง การใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก่อนนะครับเพราะจำเป็นต้องใส่นะครับต้นเล็กๆเหมือนกับเด็กอ่อนนะครับปลูกใหม่ๆมันก็รากยังไม่เดินมากนะครับรากยังไม่แข็งแรงอย่าไปให้ ปุ๋ยเคมีเยอะนะครับเคมีก็ใส่ได้นะครับแต่อย่าไปใส่ดีกว่านะครับ แล้วก็การดูแมลงนะครับควรฉีดอาทิตย์ละครั้งนะครับถ้ามีเพี้ยหอยแบบนี้นะครับถ้าเราเห็นเพี้ยหอยเพี้ยไก่เจ้เพี้ยอะไรก็แล้วแต่ก็อาทิตย์ละครั้งแต่ถ้าใบสวยๆใบสวยๆแบบนี้ทุกต้นนะครับ ก็2 อาทิตย์ครั้ง แล้วก็การให้น้ำให้ต้นโตเร็วๆของผม6 เดือนแรกนะครับ ผมให้น้ำทุกวันนะครับให้ช่วงเช้า นะครับขอย้ำ ช่วงเช้าของผมให้วันละ15 นาทีนะครับทุกวันให้ทุกวันนะครับเพราะ ต้นทุเรียนยังเล็กนะครับมันต้องการ น้ำและให้ดินมันได้ชื้นอยู่ตลอดนะครับ มันจะได้โตเร็วนะครับต้นจะได้ไม่โตช้า ส่วนอย่างอื่น ก็ไม่น่าจะมีผลเลยนะครับ แต่ต้นไหนนะครับให้ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าถ้าเราปลูกสัก100ต้น ต้นอื่นก็แทงยอดมาทั้งหมดนะครับ แล้วมีต้นไหนที่แบบ ไม่แทงยอดไม่อะไรก็ แสดงว่าต้นพันธุ์ไม่ดีนะครับ ต้นพันธุ์ไม่ดีก็ให้เปลี่ยนต้นใหม่เลยนะครับในระยะ3 เดือนแรกก็ดูรู้แล้วนะครับปลูกไป1 เดือนมันก็เริ่มแตกยอด แต่ถ้า 3-4 เดือนแล้ว ยังไม่มียอดแสดงว่า ต้นพันธุ์นั้นไม่ดีนะครับให้เปลี่ยนต้นใหม่เปลี่ยนไปเลยนะครับ เรียนปลูกใหม่ๆคือต้นพันธุ์สำคัญที่สุดนะครับต้องหาแปลงที่เขา เพาะต้นพันธุ์ที่ไว้ใจได้นะครับ เคล็ดลับมีนิดเดียวนะครับต้นพันธุ์ยิ่งใหญ่ทุเรียนยิ่งโตเร็วนะครับ แต่ต้องตัดรากขดออกให้หมดนะครับตัดรากขดออกให้หมด ต้นก็จะได้ โตเร็วนะครับรากขดก็สำคัญนะครับพยายามดูรากขด แล้วตัดออกให้หมดนะครับถ้าไม่เข้าใจก็เปิดคลิปเขาก็มีคนทำอยู่หลายคลิปนะครับรากขดตัดยังไงนะครับรากขดทุเรียน ตัดออกให้หมดนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับ300 กว่าต้นนะครับทุเรียนต้นคู่แปลงนี้ โตเร็วนะครับ นี่นะครับ1 ปีก็ โตมาเยอะแล้วนะครับ สำคัญที่หนึ่งเลยนะครับ ต้นพันธุ์ต้นยิ่งใหญ่ ต้นพันธุ์ยิ่งโต ทุเรียนยิ่งโตเร็วนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้นะครับเผื่อผมอธิบายไม่หมด ก็ถามกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้ ส่วนความรู้ตรงนี้เป็นความรู้ส่วนตัวที่ผมทำทุเรียนมาก็นานแล้วนะครับ อยากให้มาอธิบายให้มือใหม่คนที่อยากจะรู้ได้รู้กันหรือว่าแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ